สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับตัวนี้เป็นออนนะครับอ่าก็ผมรับสั่งทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับอ่าตัวนี้เป็น On Master อ่า Running Master ทู นะครับถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับก็ตัวนี้สูงเลยนะครับวัสดุดีมากนะครับบอกเลยว่าดีมากๆนะครับเท่าที่จับรองเท้ามานะ ผ้านะครับผ้าจะเป็นเป็นผ้าที่ระบายอากาศได้ดีนะครับไม่อบเท้านะครับ แล้วก็ไม่เหม็นด้วยนะครับตัวนี้อ่าก็ วัสดุข้างล่างจะเป็นโฟมนะครับโฟมพื้นแข็งนะ ตัวนี้ มีสีเดียวนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะมีหลายสีนะเดี๋ยวผมลงรูปไปให้นะครับส่วนมากจะเป็นสีดำนะดำดำขาวนะครับก็รับสั่งนะครับไม่แพงนะครับอ่าตัวนี้นวมหนาเลยนะครับก็ มาดูที่ร้านไม่ได้นะครับต้องขอโทษทีนะครับเพราะว่าเรารับสั่งนะสั่งวันนี้พรุ่งนี้มาเอาได้นะครับอ่ายังไงผมฝากด้วยนะครับร้านกรนะครับขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ รุ่นไหนหาไม่ได้ลองมาเช็คกับราคากับเราได้นะครับเดี๋ยวเราดูราคาให้พิเศษให้นะครับร้านกรนะครับผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ